สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ พบกับจารุณีเดนแอชกับรายการ Healti Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพ พร้อมกับผู้ที่มีประสบการณ์จริง ๆ มาเล่าในเรื่องของสุขภาพและความงาม วันนี้แขกรับเชิญของเรา มากันสองท่านค่ะ เป็นคุณลูกหนึ่งท่านนะคะ แล้วก็คุณแม่หนึ่งท่านมาพูดคุยกับเราในเรื่องของ โรคสมาธิสั้นแบบ hyper นะคะ สมาธิสั้นแบบ hyper ฟังดูแล้ว เป็นที่น่าวิตกกังวลของบุคคลที่เป็นคุณพ่อคุณแม่อย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าลูกเขาก็คือหัวใจของเรานั่นเอง กับการที่เขาประสบปัญหาสมาธิสั้น hyper เป็นอุปสรรคกับการดำเนินชีวิตของเขาอย่างมากนะคะ เรามาพบกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านเลยค่ะ คุณ นิชภาและน้องเปตองอภินัทชิมมาแก้วค่ะ สวัสดีค่ะ ตกลงน้องเปตองนะคะ เป็นสมาธิสั้น
ค่ะ
แบบ hyper เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ คุณอุนะคะ ขออนุญาตเรียกคุณอุค่ะ
ค่ะ ก็คือสังเกตน้องจากว่าตอนอนุบาลไปโรงเรียนน้องไม่มีปัญหาเพราะอนุบาลก็คือจะอยู่กับเหมือนแบบเด็กธรรมดาปกติคือเรียนเล่นๆแต่พอเมื่อขึ้นชั้นป.1 แล้ว แรกๆก็คิดว่าเขาไปโรงเรียนปกติพอไปถึงโรงเรียนคุณครูก็บอกว่าน้องไม่ยอมเรียนไปมุดอยู่ใต้โต๊ะบ้าง
ค่ะ
พอคุณครูสั่งงานน้องเขาก็ไม่พอใจเขาก็จะทุบโต๊ะคือทุบโต๊ะใส่คุณครู
แล้วทำยังไงอะคะคุณอุถึงได้สรุปได้หรือรู้ชัดๆเลยว่าน้องเปตองเป็นสมาธิสั้นแบบ hyper
ช่วงหนึ่งก็จะมีรายการเกี่ยวกับ ทางเนี้ยค่ะทางเด็กรายการเด็กอะไรพวกเนี้ยค่ะเขาจะมาออกว่าคือหนึ่งเด็กที่อยู่ไม่นิ่งคือพูดจาภาษาการ์ตูนหรือว่า คืออยู่เฉยๆไม่ได้อ่านหนังสือไม่ได้ทำอะไรไม่ได้คือเขาจะไม่คือกระโดดโลดเต้นตลอดเวลาว่างั้นค่ะเขาจะมีความ เป็นตัวเองสูงแล้วจะอยู่ในโลกของตัวเอง ถ้าเขาอยากจะทำอะไรถ้าเขาอยากจะอ่านการ์ตูนตอนนี้เขาอยากจะอ่านการ์ตูนเขาต้องอ่านการ์ตูนกองเนี่ยให้หมดแล้วรายการโทรทัศน์คุณหมอเขาก็ออกมาเตือนแบบนี้นะก็เลย ลองไปหาคุณหมอดูลองไปคุยกับคุณหมอดูไปครั้งแรกคุณหมอก็ยังไม่ได้ให้ยามาทานนะคะก็คือคุยกับคุณหมอไปเรื่อยคุณหมอก็บอกงั้นเดี๋ยวเขาเดือนนี้คุยแล้วเดือนหน้ามาใหม่มาคุยกันใหม่อาการน้องเป็นยังไง จนหลังสุดก็คือคุณหมอก็ว่าก็รู้อาการว่าเป็นแบบ คือไม่มีสมาธิในการเรียนคือจำอะไรแป๊บๆก็คือจะขาดสมาธิไปก็เลยเริ่มให้ยา
อืม ค่ะแล้วคุณหมอให้ยายังไงมาคะ
คุณหมอจะให้ยาเป็นคุณหมอบอกว่ายาตัวนี้นะคะจะมีฤทธิ์ออกอาการคล้ายๆยาระงับประสาทแล้วก็จะเป็นฤทธิ์ของยาบ้าอ่อนๆคือถ้าทานเข้าไปมากๆเพื่อที่ให้น้องเขานิ่งขึ้น
เพื่ออะไรคะเพื่อทำให้ ออกให้นิ่งขึ้น
พอน้องเขานิ่งพอเขาทานแล้วเขาสามารถเรียนได้ ทำการบ้านได้จำในสิ่งที่ครูสั่งมาวันหนึ่งครูสั่งอะไรมาบ้างสามารถกลับมาถ่ายทอดให้แม่หรือคนในบ้านได้ฟังว่าวันนี้ครูให้เตรียมอย่างนี้ต้องเอาไปวันนั้นวันนี้เพื่อให้เขาจำมากขึ้นค่ะ
อ๋อ มาถามน้องเปตองดีกว่า
ครับ
ว่าแล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้างอะลูก
ก่อนที่ผมจะทานยา ผม ไม่ค่อยสนใจเรียน ผมอยากเล่นคนเดียวครับตอนนั้นครับ แต่เดี๋ยวพอหลังกินยามา แม่ก็เห็นว่าผมนิ่งขึ้นหลังจากกินยาระงับประสาท และต่อไป
การเรียน
มีอยู่วันหนึ่งแม่เขา เห็นผลิตภัณฑ์ของคุณเปิ้ลครับ อยากให้ลองกินดูครับ พอกินหลัง2 เดือน ต่อไปผมก็สูงขึ้นอีก4 เซนครับ
อ๋อนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วที่เป็นผลพลอยได้มานะคะทำให้สูงขึ้นด้วยนะคะแต่ทีนี้พอยาทานเข้าไปเนื่องจากมันเป็นยาระงับประสาท
ใช่ใช่
มันจะมีผลต่ออนาคตแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
มีค่ะ มีค่ะเพราะน้องไปทานไปหาหมอแต่ละครั้งจะ พออายุมากขึ้นน้องก็ต้องปริมาณยาคือ1เม็ดนี่คือไม่พอสำหรับน้องแล้วน้องก็ต้องเพิ่มเป็นเม็ดครึ่งแล้วทานวันละ2เวลาน้องทานจนถามว่า เมื่อไหร่ผมจะได้หยุดกินครับคุณแม่ก็เลยบอกเขาว่าเมื่อไหร่ที่หนูปรับตัวเองได้คือควบคุมพฤติกรรมตัวเองได้คือหมอเขาก็ไม่ได้ว่าแนะนำให้ทานนะคะ
ค่ะ
เขาแนะนำให้คุณแม่มาปรับพฤติกรรมของน้องก็คือเราก็พยายามปรับทุกอย่างแล้วเรามันไม่อยู่จริงๆอะค่ะมันก็เลยต้องพึ่งยา
แล้วยังไงล่ะคะยังไงถึงได้มามีวิธี รักษาทางอื่นอย่างที่เมื่อกี้น้องได้บอกแล้วว่าเรามาเจออะไรนะคะ
ก็มาเจอกับบริษัทไทยธรรมนะคะเจอน้องเอิร์ธน้องเอิร์ธได้ไปเปิดสัมมนาที่จังหวัดปราจีนบุรีครั้งแรกปลายปี51นะคะ
อืม
ก็ได้คุยกับหมอยุ้ยนะคะว่าลูกชายมีอาการเป็นแบบนี้
อืมอืมอืม
พี่ยุ้ยจะช่วยแนะนำอะไรได้บ้างพี่ยุ้ยก็บอกทีแล้วพี่ยุ้ยก็บอกว่างั้นก็ทานแค่สารน้ำมันปลานะคะ
อืม
เขาทานน้ำมันปลาแล้วเพื่อที่จะช่วยบำรุงสมองเขา
ค่ะ ค่ะ
แต่หลังจากก็ที่ได้ทานแล้วเห็นผลเลยค่ะ เพราะว่าแรกๆก็คือมันช่วงเหลื่อมล้ำกันระหว่างเปิดเทอมกับปิดเทอมไหมคะพอช่วงปิดเทอมเริ่มเปิดปิดเทอมปุ๊บเนี่ย ก็ลองไม่ให้เขาทาน ตอนแรกที่เอามาทานก็คือตอนช่วงเปิดเทอมอยู่ก็ยังให้ทานกับยาที่คุณหมอจัดมาให้ด้วย
ทานควบกันนะคะควบกัน
ค่ะทานควบกันตอนเช้า ก็ถามเขาเป็นยังไง ก็ปกติครับปกติแม่หนูก็เรียนได้หนูก็อยู่ได้ ก็โอเคก็อยู่ได้ก็พอปิดเทอมก็บอกเขาว่าแม่จะไม่ไปเอายาที่โรงพยาบาลแล้วนะปิดเทอม3 เดือนเนี่ย หนูกินแต่อันเนี้ยหนูไม่ต้องกินยาเขาก็ครับเพราะแค่เช้า1 เม็ดตอนเช้าใช่ไหมคะ
อืม
ก็ดูน้องเขามาเรื่อยๆ พอทานอาหารเสริมเนี่ยจากน้องที่เป็นเด็กไม่ทานข้าวนะคะ
ค่ะ
จะทานแต่ไอ้ขนมถุงๆเนี่ย พอเช้ามาขนมถุงน้ำขวดน้ำอัดลมเปลี่ยนมากินข้าวได้แบบเป็นจานๆนะคะ
อ๋อดีกับสุขภาพขึ้นด้วยค่ะ
ทานข้าวได้เยอะขึ้นใช่พอเปิดเทอมก็ลองบอกเขาอีกว่าแม่ไม่ไปเอายานะหนูลองกินอันเนี้ยตัวเดียวแล้วหนูไปลองไปเรียนซิหนูเป็นยังไง
อือฮึ
ก็ถามเขาเดือนแรกถามเขาถามคุณครูคุณครูก็บอกว่าน้องดีขึ้น ก็คือก็หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจว่าก็ไม่กลับไปเอายาอีกคนเขาก็ทักเนี่ยอุ๊ยปีนี้ไปต้องไปทำอะไรมาสูงขึ้นแข็งแรงสุขภาพดี
อืม ค่ะ อืม
ก็ดีใจ
ระยะเท่าไหร่เหรอคะที่ทานอาหารเสริมน้ำมันปลามันเนี่ยค่ะ
อาหารเสริมตั้งแต่ปลายปี51 2 ปีค่ะประมาณ 2ปีเกือบ 3 2ปีค่ะได้สุขภาพน้องด้วยแล้วน้องก็จะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือน้องจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเป็นทอนซิลเป็นภูมิแพ้นะคะก็เลยลองให้เขาทานสารสกัดจากเมล็ดองุ่น
ค่ะ 2 ปี 2 ปี อืม ดี ค่ะ
ทีแรกน้องเอิร์ธก็บอกว่าพี่อูน้องยังเด็กมันมากไปไหมคือ1เม็ดใช่ไหมคะมันมากไปไหม
ค่ะ
ไม่มากหรอกให้กินดูเหอะ เขาก็ทานมาเรื่อยๆทานมาคือธรรมดาเนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยเขาจะเป็นแบบ
อืม
เวลาปลุกไปโรงเรียนเนี่ยเขาจะมีข้อแก้ตัวแม่หนูปวดแขนแม่หนูปวดขาหนูปวดตัวหนูไม่อยากลุก แล้วเราเข้าใจว่าเขาปั่นจักรยานเรื่อยคือหรือว่ากล้ามเนื้อเขาไอ้นี่มันอาจจะตึงก็เลยบอกเขาไม่เป็นอะไรหรอก แต่พอเขาทานแล้วรู้สึกว่าเขาดีมากคือ
อืม
ภูมิแพ้ไอ้ที่คันก็ไม่มีแล้วก็ไอ้ที่เจ็บปวดจำร่างกายก็ไม่มีแล้วทอนซิลที่เขาเคยเป็นเงี้ยค่ะธรรมดาอากาศเย็นเนี่ย
ก็ไม่อักเสบค่ะ
ก็ไม่เป็นไม่อะไรคือทานปกติ
สมาธิสั้นในปัจจุบัน
สมาธิ ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นนะคะเราถามจากคุณหมอเราเช็ค
ค่ะ
เราถามจากคุณครูด้วยใช่ไหมคะ
ก็พอ ใช่ค่ะเราเช็คจากคุณครูเพราะพอเราไม่ได้ไปหาหมอแล้วเราก็ไม่ ต้องไปถามอะไรกับหมอเพราะว่าคุณหมอเขาทานยาปุ๊บเนี่ยเราต้องกลับไปบอกหมอทุกเดือนว่าน้องกินแล้วเป็นยังไงเป็นยังไง
อืม แต่คุณอู้คะ เราทราบมาว่าเรื่องการเรียนเมื่อกี้คุณอู้พูดค้างไว้ดีขึ้นด้วยยังไงคะ
ดีค่ะ ก็ธรรมดาน้องเนี่ยจะเรียนเกรดนี่ไม่เคยต่ำกว่า 3ตั้งแต่ป.1
ค่ะ
มาเลยน้องไม่เคยเกรดต่ำกว่า3 ค่ะเรียนดีอยู่แล้ว
เรียกว่าเรียนดีเรียนดีอยู่แล้ว ค่ะเกรด3
ค่ะ ก็ครั้งที่เมื่อตอนวันที่5 กุมภานะคะโรงเรียนได้ส่งน้องเขาไป เขาเรียกว่าโครงการ
มุ่งสู่ฝัน
ดาวลูกมุ่งสู่ฝันค่ะเป็นโครงการของเด็กแบบเนี้ย
ค่ะ
โดยเฉพาะ
ค่ะ
ก็โรงเรียนก็ส่งน้องไประดับ น้องได้ที่1แล้วก็ได้เหรียญทอง
อู้
ของระดับ โรงเรียนเอกชนในจังหวัดปราจีนค่ะ
แต่ละเขาสอบกันกี่คนคะเขาสอบกันทั้งหมดกี่คนคะ
ทักษะคณิตศาสตร์ ก็ทั้งหมดนะคะทั้งปราจีนในโรงเรียนเด็กเอกชนทั้งหมดมีเด็กพวกนี้มีเด็กประเภทนี้เท่าไหร่ก็คือ
เป็นร้อยร้อยคนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ไหม
กี่คนคะลูกที่เขาสอบกันโดยประมาณ
ที่เขาสอบทั้งหมดที่มารีวันนั้นอะ
ผม
แต่เยอะ
เป็น
ดีครับ
ค่ะ
ร้อยนะคะเป็นร้อยคนนะคะเพราะว่าเด็กทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ ใช่เด็กทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ แข่งขันสอบคณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์
ตอบภาษา
คณิตศาสตร์
ค่ะ
ไทยครับ
และภาษาไทยด้วยและเปตองได้
ครับ คณิตศาสตร์ครับ
ได้คณิตศาสตร์ที่หนึ่ง
คณิตศาสตร์ที่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ได้เหรียญ
เหรียญทองด้วย
ได้เหรียญทองด้วยโอ้โหนี่ค่ะน่ายินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะจากเด็กที่
ทอง
ถูกกำหนดมาว่าเป็นคนสมาธิสั้นไฮเปอร์นะคะ เรียนอะไรก็ไม่ค่อยได้มาถึงวันนี้นะคะหลังจากที่คุณแม่ดูแลเขาแล้วก็หาสิ่งที่ดีๆให้เขาเขาสอบได้ที่หนึ่ง ได้เหรียญทองด้วยความรู้สึกเป็นยังไงมั่งอะเปตองเล่าให้ฟัง
ดีใจ ดีใจมากครับที่ผมได้เหรียญทองกลับบ้านมาด้วยครับอ๋อวันที่8เขาไปสอบระดับเขตครับ
วันที่8ก็จะไปภาษาอังกฤษระดับเขตอีก
อ๋อ8ที่จะถึงเนี่ยเหรอคะโอ้โหขอให้โชคดีนะคะเปตองค่ะพวกเราคอยฟังเลยนะคะว่าผลออกมาจะเป็นยังไงเพราะว่าน้องเขาเรียนดีขึ้นดีขึ้นนะคะตลอดเลยตอนนี้นี่เหมือนกับเราเขาเรียกอะไรคะ
ค่ะ8มีนาเนี่ยค่ะ
ยิงนก
ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
ใช่ไหมใช่ไหมนะคะเพราะว่าทั้งสุขภาพดี ทั้งดูแลเรื่องโรคภัยไข้เจ็บของเราแต่เดิมจนตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นปกติไหมคะ
ก็ยังไม่ถือว่าเป็นเท่ากับเด็กปกติเท่าก็คือมันมีบางอย่างแต่จากที่ว่ามันที่เคยแบบเป็นมากๆไงคะมันเหลือแบบน้อยลงน้อยลงทำให้น้องเข้ากับเด็กปกติได้คือทำให้น้องเข้ากับเพื่อนได้อะไรแบบนี้ค่ะก็คือการเรียนก็คือก็ดีขึ้น
อืม
คือณวันนี้คุณแม่พอใจแล้วค่ะ
นะคะ
คือแค่นี้สำหรับน้องก็คิดว่าก็พอใจแล้ว
ค่ะแต่ทางเราก็เชื่อว่าเราขอบคุณใครนะคะคุณเอิร์ธผอ.
ค่ะคุณเอิร์ธผอ.
ศูนย์ไทยธรรม
ศูนย์พิจารณาปราจีนบุรี
ปราจีนบุรีนะต้องขอบคุณเขานะคะที่ให้โอกาสเราตรงนี้
ค่ะ
กับเรื่องราวที่ผ่านมาให้คุณแม่ก่อนคุณอุ๊นะคะฝากถึงคุณผู้ชมที่อาจจะมีปัญหาอย่างนี้อยู่เหมือนกับเราค่ะเชิญค่ะ
ค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะที่มีปัญหาสำหรับลูกเป็นอย่างนี้คือเด็กสมาธิสั้นไฮเปอร์นะคะบางคนคิดว่าเป็นเด็กปัญญาอ่อนหรือออทิสติกไม่ใช่นะคะเด็กพวกนี้ก็คือถ้าน้องเขามีความสามารถทางไหนเนี่ยน้องเขาจะความสามารถเขาจะโดดเด่นไปทางนั้นก็คือบางครั้งการที่ว่าจะพาน้องเข้าไปรักษาหรือว่า จะเข้าไปพบคุณหมอนี่ก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็คือเหมือนกับมีการปิดกั้นนะคะเพราะว่ากลัวจะคนอื่นจะมองว่าลูกตัวเอง คือมีสติไม่สมประกอบนะคะ สำหรับวันนี้ก็ดีใจนะคะที่ได้มาเจอบริษัทพี่เปิ้ลนะคะได้ น้องใบตองได้ทานสารสกัดจากเมล็ดองุ่นแล้วก็น้ำมันปลานะคะทำให้น้องได้มีสุขภาพดีขึ้นค่ะขอบคุณพี่เปิ้ลค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะเดี๋ยวค่ะอยากให้น้องไปตองฝากถึงเพื่อนๆหรือคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยค่ะ
ครับ เพื่อนๆที่ดูรายการนี้ผม อยากจะบอกว่าใครที่เป็นโรคเหมือนผมขอให้ รับประทานตัวเดียวที่ผมกินด้วยครับ
รับประทานเลย
<laughs> อยากแนะนำต่อนะคะนี่แหละค่ะคือหัวใจของผู้เป็นแม่นะคะหรือแม้แต่ผู้ที่ ประสบปัญหาเองอย่างน้องเปตองก็ยังมีใจอยากจะบอกต่อกันนะคะว่า มาดูกันค่ะผลิตภัณฑ์ที่สามารถช่วยให้ทุกคนผ่านจากเรื่องราวร้ายๆตรงนั้นไปได้วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งคุณอุ๊นะคะคุณแม่แล้วก็น้องเปตองอย่างมากๆนะคะขอบคุณคุณนิชาภาแล้วก็น้องอภินัท ฉิมมาแก้วอย่างมากๆเลยค่ะวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับ Healti Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพกับเรื่องราวดีๆในเรื่องของสุขภาพและความงามในครั้งหน้านะคะวันนี้เราทั้ง3คนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
มหัศจรรย์น้ำมันปลา สมองของเด็กมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วมาก พัฒนาการทางสมองของเด็กนั้นเริ่มแต่คุณแม่ตั้งครรภ์ได้ 2 สัปดาห์ ทารกแรกเกิดมีจำนวนเซลล์สมองประมาณ 100,000 ล้านเซลล์ มีสายใยประสาทเชื่อมโยงกันถึงประมาณ 20% เมื่อเด็กเจริญเติบโตจำนวนเซลล์สมองไม่ได้เพิ่มขึ้น แต่จะขยายตัวและเพิ่มสายใยประสาทเพื่อเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ทำให้มีการเรียนรู้และส่งผ่านข้อมูลสื่อสารถึงกันได้ เกิดการทำงานของสมองต่อไป โดยใยประสาทจะเกิดขึ้นมากน้อย หรือไม่เกิดขึ้นเลย ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของชีวิต การกระตุ้นจากสิ่งแวดล้อม และอาหารที่สมบูรณ์ พัฒนาการทางสมองของเด็กจะเติบโตอย่างรวดเร็วมากในช่วง 3 ปีแรก และยังพัฒนาต่อไปจนเด็กมีอายุได้ 12 ปี หลังจากนั้นจะมีการพัฒนาอย่างช้าๆ ไปจนถึงอายุ 25 ปี กรดไขมันโอเมก้า 3 เป็นกรดไขมันจำเป็นที่ร่างกายต้องได้รับจากสารอาหาร เป็นกรดไขมันจำเป็นที่ร่างกายต้องได้รับจากอาหาร เนื่องจากร่างกายสังเคราะห์เองไม่ได้ กรดไขมันโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อโครงสร้างและการทำงานของสมอง จอตา และระบบประสาท เกี่ยวกับการพัฒนาและการเรียนรู้ รวมทั้งมีความสำคัญกับตับด้วย ในน้ำมันปลาจะมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ประมาณ 10 ชนิด และมี 2 ชนิดที่เด่นและสำคัญคือ DHA และ EPA ซึ่ง DHA เป็นส่วนสำคัญของเยื่อหุ้มเซลล์ในอวัยวะต่างๆในร่างกาย โดยเฉพาะที่เซลล์สมอง หากทารกได้รับปริมาณ DHA อย่างเพียงพอ จะทำให้สมองเจริญเติบโต มีการพัฒนาการทำงานของระบบประสาทและสายตาคม และถ้ามีความบกพร่องของปริมาณ DHA ในระหว่างตั้งครรภ์จนมาถึงระยะหลังคลอดใหม่ๆ จะทำให้เกิดการเสียหายอย่างถาวร ทั้งกับสมองและระบบประสาทของทารกน้ำนมแม่เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของ DHA ซึ่งขึ้นอยู่กับปริมาณและชนิดของอาหารที่แม่บริโภค แม่ควรรับประทานปลาทะเล หรืออาหารเสริมน้ำมันปลา เพื่อให้ DHA กับบุตรในครรภ์ มีรายงานทางวิชาการจากประเทศในยุโรปในปี 2006 ว่าเด็กที่รับประทานปลาทะเล หรือรับประทานน้ำมันปลาเป็นอาหารเสริมนั้น จะฉลาดกว่าเด็กที่ไม่ชอบรับประทานปลา หรือไม่ได้รับประทานอาหารเสริมน้ำมันปลา หรือโอเมก้า 3 โดยใช้วัดระดับ IQ นำมาเปรียบเทียบ พบว่าเด็กกลุ่มที่รับประทานน้ำมันปลา มี IQ สูงกว่าค่าเฉลี่ย IQ ของเด็กทั่วไป ผลการวิจัยทางโภชนาการในประเทศอังกฤษปี 2549 พบว่าการให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา อายุระหว่าง 15-16 ปี รับประทานน้ำมันปลาเป็นอาหารเสริม ทำให้คะแนนสอบดีขึ้น การให้อาหารเสริมน้ำมันปลาควรให้ตั้งแต่แม่ระยะตั้งครรภ์ จากนั้นก็ให้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเด็กเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ในเด็กวัยเรียน น้ำมันปลาเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้พัฒนา ทำให้คิดได้เร็ว สมองมีพลัง ไม่อ่อนล้า สมองมีประสิทธิภาพ และเพิ่มความทรงจำ มีผลการวิจัยยืนยันว่า ความเฉลียวฉลาดจะเริ่มภายหลังการบริโภคน้ำมันปลาได้เพียง 2 ชั่วโมงขึ้นไปเท่านั้น ดังนั้นถ้าจะช่วยให้สมองเด็กปราดเปรื่องตอนสอบไล่ ก็ควรให้รับประทานน้ำมันปลาในเวลาเช้าพร้อมอาหาร สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเกลปซีดพลัสไลโคปีน สารสกัดเมล็ดองุ่นแบบสกัดเย็น ผสมสารสกัดมะเขือเทศ ลิขสิทธิ์โลกจากวิทิสไวทัลเยอรมนี โทร 02-363-7699 085-920-6609 สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Fish 40 น้ำมันปลาจากปลาทะเลลึก ให้ปริมาณ DHA สูงถึง 40% โทร 02-363-7699 085-920-6609